ใครหาอยู่นะคะ วันนี้มีมาให้แล้ว หนึ่ง คันนะคะ กับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด E Sport นะคะ ลูกค้าวันนี้ได้ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด สวยๆ การันตีโครงสร้างสีขาวมุก ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆ มาให้แล้วนะ ไมล์ใช้งานเดิมโรงงาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลสภาพป้ายแดงสวยๆ ชุดแต่งรอบคันแบบนี้ แม็กแต่งมาให้แล้วขอบ สิบแปด ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ บอกเลยใครสนใจอยู่ห้ามพลาดกับคลิปนี้นะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะ แต่งในส่วนของสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วนะคะ สเกิร์ตด้านหลังเท่ๆ กล้องหลังมีมาให้ และได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีน สิบ นิ้วมาให้ด้วยกล้องถอยหลังมีมาให้ ใครสนใจคันนี้นะคะ ฝากกดติดตามคลิปเต็มดูในส่วนของรายละเอียดกับคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะคะ วันนี้กลับมาพบกับนุชที่เพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะคะ วันนี้นะคะมีอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆ อีกหนึ่งคันนะคะ กับ Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport นะคะปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้สีขาวมุกสวยๆ พร้อมแม็กแต่งสวยๆ มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกให้เลยนะคะ ราคาตั้งขาย สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าสวยและน่าใช้งานมากๆ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ไมล์คันนี้ใช้งานไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้น ไมล์เดิมแท้โรงงานเช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยและน่าใช้งานมากๆ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังตามหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ คัดคุณภาพคัดเกรดรถสวยๆเนี่ย นุชแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกให้เลยสำหรับลูกค้านะคะ ที่ต้องการรถมือสองนะคะ ผ่อนสบายๆและดอกเบี้ยถูกๆนะคะ วันนี้มีมาให้คันนี้นะคะ คันนี้เริ่มต้นดอกเบี้ยนะคะ เครดิตดีจัดยอดได้เต็มดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลย ลูกค้าใครสนใจอย่ารอช้านะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะ ใครอยากรู้รายละเอียดนะคะ ก็สามารถนะคะ โทรมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวจะส่งในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมไปให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันคันนี้กันเลย ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ย้ำอีกทีว่าห้ามพลาดกับคลิปเต็มนะ เพราะว่ารายละเอียดรถเนี่ยสวยมากๆนะคะ ลูกค้า มาเริ่มดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ ได้เป็นในส่วนของกระจังหน้าโครเมียมสองชั้นสวยๆ สภาพสมบูรณ์เลย กันชนหน้าหน้าไม่มีริ้วรอยชนหนักมาแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ โคมไฟใส่กิ้งสภาพสมบูรณ์ ไม่มีช้ำเลยนะคะ กันชนด้านหน้าอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆเท่ๆมาให้แล้วนะคะ โป่งซุ้มล้ออยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีช้ำเลยนะสำหรับคันนี้นะ การันตีโครงสร้างรอบคันสวยๆ และคันนี้เรทผ่อนต่อเดือนนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ จัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าของนะคะ คันนี้คนเดียวจบเลยนะคะอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดตัวแม็กค่ะ คันนี้ได้เป็นแม็กแต่งสวยๆ แบบนี้ขอบ สิบแปด มาให้แล้วนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกยางใหม่เอี่ยมกริบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ สวยๆนะคะ ภายในซุ้มล้อนะ สภาพไม่มีช้ำเลยนะคะอ่ะให้เห็นกันนะคะ เบ้าโช้คต่างๆ รอยเมคอาร์ครอยซิลิโคนเห็นได้ชัดสวยๆแบบนี้นะคะ สเกิร์ตด้านข้างติดตั้งเดิมโรงงานนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีช้ำนะคะ สีด้านข้างก็เช่นเดียวกันสวยๆเลยคันนี้นะคะ สีเดิมรอบคันนะคะ สีเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ คันนี้เป็นระบบปรับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวเลยนะคะ กระจกด้านหน้าตัวรถได้เป็น part เดิมโรงงานเช่นเดียวกัน สวยๆนะคะ ติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะคะ กระจกด้านข้างก็เป็น part เดิมโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าคันนี้กระจกเดิมจากโตโยต้าเลยสวยๆนะมาพร้อมในส่วนของตัว ตัวนี้นะคะเอ่อคิ้วกันสาดมีติดตั้งมาให้แล้ว มือเปิดสวยๆแบบนี้นะคะ เท่ๆนะสำหรับภายในค่ะคันนี้ได้เป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้าได้สภาพสวยๆเลย อย่างที่นุชแจ้งนะคะว่าคันนี้เพิ่งรับเข้ามาจะมีการถอดเบาะหน้าไปทำเพิ่มเติมให้นะคะ อาจจะมีร่องรอยการขูดเล็กๆน้อยๆนะคะ เราเก็บงานให้ทั้งหมดเลยนะคะ สภาพเดิมแน่นอนนะคะ ด้านล่างตัวรถ รับประกันในส่วนของตัวโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ โครงสร้างหลักเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะ ภายในในตัวรถนะคะ ได้มาส่วนของฟังก์ชันนะ หน้าจอมีมาให้แล้วนะคะ ระบบ Air Auto เกียร์ Auto พวงมาลัย multifunction สภาพสมบูรณ์ ภายในไม่มีช้ำเลยนะคะ เบาะหนังสวยๆนะคะ กว้างๆแบบนี้นะคะสำหรับเสาบีนะคะ คันนี้หัวน็อตเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะน็อตเดิมๆนะคะ ในส่วนของตัวแผ่นเพจมีมาให้แล้วสภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ภายในตัวรถดูสวยหรูดูสปอร์ตมากๆสำหรับคันนี้นะคะ วัยรุ่นกำลังสร้างตัวนะ รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นุชแนะนำเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ และในส่วนของตัวซอกประตูค่ะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมๆสวยๆ สภาพกริบๆ แผงประตูสีดำเนียนเดิมเอ่อไม่มีร่องรอยสนิมขึ้น หรือว่าร่องรอยถลอกแน่นอนนะคะสำหรับรอยซิลิโคนหรือว่า รอย เอ่อตัวสีโครเมียมตรงนี้นะคะ สวยๆ หัวน็อตเช่นเดียวกันสภาพสวยเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดสวยๆเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ แนะนำเลยลูกค้าสวยๆนะคะ ตัว หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ ด้านหลังตัวรถนะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สภาพไม่มีช้ำสวยๆแบบนี้นะคะ ภายในสวยหรูดูสปอร์ตมากๆนะแถมพรมมาให้ด้วยนะด้านล่างลูกค้านี่สวยมากเลยนะคะ ภายในในส่วนของตัวหลังคานะคะ ไม่มีร่องรอยเจิมนะ สภาพสวยๆนะคะ สภาพกริบๆแบบนี้เลยนะการันตีมาให้แล้วความสวยนะกับคันนี้ จัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคันนี้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ด้านหลังตัวรถนะคะ บอกเลยว่าเท่มากๆนะคะ มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังสปอยเลอร์หลังมีมาให้แล้ว ไฟท้ายเดิมๆโรงงานนะคะ ไฟท้ายไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวหรือว่าชนมาแน่นอนนะคะ สเกิร์ตเท่ๆแบบนี้มีมาให้แล้ว กล้องถอยหลังก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ สปอยเลอร์หลังไฟเบรกลูกที่สามมีมาให้ ตาสัญลักษณ์โคราอัลติส หนึ่งจุดแปด เอส อยู่สภาพสมบูรณ์ สันเหลี่ยมตรงมุมนะคะ เห็นได้ชัดสวยๆแบบนี้เลยนะกระจกด้านหลังได้เป็น part เดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะสภาพสภาพโครงสร้างเดิมๆ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานโครงสร้างหลักเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวรอยเมคอาร์คนะคะ สวยๆ รอยซิลิโคนต่างๆนะคะ หรือว่าน็อตนะยึดในส่วนของไฟท้ายหลังอยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยการแกะไขนะคะ มาพร้อมในส่วนของแผ่นถาดรองหลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ลูกค้ายางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือสภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ นุชแนะนำเลยนะคะ ราคาตั้งขาย สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมชุดแต่งรอบคันสวยๆนะใครสนใจอย่ารอช้าเลยนะคะ นานๆจะมีเข้ามานะสำหรับตัว S และราคาคันนี้นะคะ ถือว่าค่อนข้างจับต้องได้เลยนะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดยอดได้เต็ม ภายในสวยๆนะคะ ในส่วนของตัวซอกประตูอยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะคะ ทั้งสี่บ้านนะน็อตเดิมโรงงานนะคะ แผงประตูด้านข้างก็เช่นเดียวกันสวยๆนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ก็อย่ารอช้าเลยสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะ เดี๋ยวนุชนะคะจะพารับชมในส่วนของรายละเอียดฟังก์ชันด้านในกันเล็กน้อยนะคะอ่ะ นุชสตาร์ทเครื่องให้เห็นเลยนะคะคันนี้พวงมาลัย multifunction สภาพสมบูรณ์นะคะ ลูกค้านะคะ สภาพไม่มีช้ำเลยอาจจะมีร่องรอยการเก็บงานเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวนุชเก็บงานให้สวยๆแบบนี้นะแล้วก็ไมล์เดิมแท้โรงงาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลค่ะ เรือนไมล์สีฟ้าสวยๆนะคะมามาพร้อมหน้าจอ touch screen สิบ นิ้วแบบนี้เลยนะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้นะคะ เชื่อมต่อ YouTube ได้ Google ได้นะคะคันนี้แล้วก็มาพร้อมในส่วนของระบบ Air Auto เกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุ้มค่ากันเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังตามหารถไว้ใช้งานนะคะ วันนี้มีมาให้สวยๆแบบนี้พร้อมอุปกรณ์ฟังก์ชันมาค่อนข้างเต็มเลยนะคะสำหรับเจ้าของคนเดิมเนี่ยเขาติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะคะ ลูกค้าดูหัวเกียร์ค่ะเท่ๆแบบนี้คอนโซลด้านหน้าก็สภาพสมบูรณ์เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง หรือลูกค้าจะแวะมาดูรถได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนั่นเองนะคะ เปิดทำการทุกวันเลยนะคะ ลูกค้าเป็นเวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะคะสำหรับใครสนใจสะดวกเวลาไหนก็ติดต่อสอบถามนุชเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุชเตรียมรถไว้ให้ดูรองรถได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างไปรับชมกันได้เลยค่ะ มาดูรายละเอียดในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะ ลูกค้าสภาพห้องเครื่องไม่มีช้ำไม่มีร่องรอยการแตกร้าวเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝาครอบเครื่องอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ โครงสร้างหลักเดิมๆค่ะรอยเมคอาร์คหรือว่ารอยน็อตต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลย การันตีโครงสร้างมาให้แล้วรอบคันนะคะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงอยู่สภาพสมบูรณ์ฝากระโปรงเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ สวยๆกริบๆนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ ติดตั้งเดิมโรงงานยังมีให้เห็นเลยสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ การันตีโครงสร้างรอบคันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไมล์หรือว่าโครงสร้างหลักเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ ลูกค้าลูกค้าซื้อรถออกไปแล้วตรวจเจอนะคะว่าทางเรามีการย้อมแมวนะคะ ไมล์ก็มาหรือว่ามีในส่วนของตัวไหนที่มันไม่ตรงกับสเปคเดิมโรงงานนะคะ เรายินดีคืนเงินให้ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะลูกค้า ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมาดูรถเอง นุชการันตีโครงสร้างมาให้แล้วรถสวยๆ ตรงปกแน่นอนนะคะ ก็เรามีในส่วนของตัวไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ลูกค้าเลยนะคะ ถึงหน้าบ้านเลย และก็มี ส่งรถสไลด์ฟรีให้ลูกค้าด้วย ใครสนใจคันนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้ตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะ เผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวอัลติสมือสองเข้ามาใหม่สวยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ